สวัสดีครับทุกคนมาพบกับพี่ชาร์ปวันนี้เราจะมาคีบกล่องกันนะครับ โดยวิธีการคีบกล่องโดยการเสียบรูนี่ดู การวางนี้ส่วนใหญ่นะครับ ที่อื่นๆจะพบกันมากที่ในงานอีเวนต์ต่างๆ งานวันพีซอย่างเงี้ยที่ผมไปคีบมาก็วางกันอย่างนี้นะ เรามาเล่นกันเลยดีกว่ามั้ง
เดี๋ยวผมถามคุณก่อน
ครับ
คุณเติมของหรือยัง
ตอนนี้ขาดครับ
ขาด ถึงว่าทำไมคุณดูซึมๆนะ
ใช่ช่วงนี้จะเสิร์ฟก็ดูกี่โมงแล้วก็ไม่รู้ร้านเขาปิดแล้วเนี่ย
<laughs> ผมว่าผมจะไม่พูดเข้ามาในกล้องนะ
4 ตี
โอเคอ่ะลองดูครับทุกคนสำหรับเทคนิคของมันครับพี่ชาร์ป
เสียบรูอย่างเดียวครับ ผมแม่นรูก่อนอื่นเราต้องอ่านขา แต่กล่องส่วนใหญ่ขามันอาจจะหมุนไม่ทันนะครับอาจจะลงตรงไปเลยนะ เรามาดูกัน อันนี้ต้องความใจเย็นด้วยนะ ต้องเล็งตรงๆ ยืนตรงๆ ได้ไหม เนี่ยเห็นไหมไม่หมุน เราจะ
แต่มันก็ยังตั้งอยู่ก็ยังโอเค
ตั้ง ใช่ยังโอเคนะ นี่ยังโอเคอยู่นะ แต่เราเปลี่ยนนี่เราลองดูไปเรื่อยๆมันจะหมุนเข้าหาฝากล่องไหมต้องมีสมาธินะครับ เวลาเล็งฝากล่องต้องยืนตรงๆ เรามองดูค่อยๆแต่งครับไม่ต้องใจร้อนให้มันเสียบลงพอดีอย่าฉลับฝากล่องเพราะมันกล่องมันจะล้ม เสียบปั๊บ อย่างนี้เข้าไม่สนิทคือเข้ากลางกล่องไป เราต้องเข้าที่มุมใดมุมหนึ่งอย่าเข้ากลางกล่องมันจะเข้าพอดีถ้าอย่างนี้เราต้องแต่งแล้วเพราะว่าขามันน่าจะไม่เข้าอาจจะหมุนหลบได้ เข้ามาแล้วครับมุมกล่องพอดีไม่ออกนี่เป็นเทคนิคง่ายๆเวลาเราอยากได้โมเดลอะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถใช้เทคนิคนี้ได้ครับผม ดูนี่มันง่ายใช่ไหมล่ะ3กล่องมันอยู่ที่การฝึกฝนครับอยู่ที่การเล็งและสมาธิที่สำคัญคือต้องมองขาให้ขาดนะครับผม แล้ว
<laughs> มันของขาดอ่ะว่าจะไม่หัวเราะแล้ว
เช้าตอนนี้เริ่มขาดแล้วเพราะตอนนี้จะตี 5อยู่แล้ว
โอเคไปเติมของเนาะ
ของต้อง ใช่เราต้องเติมของก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe
คุณต้องการกำลังใจหรือคุณต้องการของ
ต้องการของมากกว่า
<laughs>
โอ้ จะพูดสิอยาก โอเคครับไปนะครับ
โอเค